ครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube แล้วก็ FC ทุกท่านแล้วก็ คนทั้งหมดนะครับ <laughs> นี่ อยู่กับชูลูกอีสานแมคโครซิ่ง
คนทั้งหมด
โอ้
เดนออกแต่เช้า
เข่าสวยแท้ไปดูเข่าข่อยไหม คือหยังดอก ขี่รถไม่ใส่เกียร์โต
ใส่เกียร์สามไม่เร็ว
โอ้ ได้ รถพังเพราะเหตุ ขี่รถไม่ใส่เกียร์
ทำได้ไงเนาะ
แต่ก่อนข้างๆนี่เป็น ไอ้ต้นยูคานะเขางัดออกมาแล้ว โล่งเลย
ที่หนีบนี่เลยมันมีแรง ได้เลย
<laughs> เกี่ยวอะไรกัน โอ้โห เย็นเย็นเย็น โอ้โหใจเย็นใจเย็น ใจเย็นหน่อยนะ
เจ้าเห็นไม่
ขี่รถแบบแพรวเห็นเห็ดเลยนะ <laughs> ขี่มองแต่ถนน
อ้าวไม่มองถนนก็ล้มเลยเนาะ
มาดูสูตรเหยื่อใหม่นะครับ ว่าจะพัฒนาให้ดีกว่าเดิมหรือเปล่า โอ้ปลาดุก ปลาดุกขึ้น
รูปรำ รูปรำนี่แปลว่าอะไรเนาะ
ดับรำ ดับมวยดับปี
มวยกระดังนี่บ่
โอ้
ได้บ่
เต็มเลย กุ้งล้วนๆรำหมดแล้วเหลือแต่หัวหาร
กุ้งเยอะแฮะ
กุ้งตัวใหญ่ ตัวนี้ใส่10 วันนะ ยังมี
ดูได้แต่กุ้ง
10 วันก็ยังมี สูตรใหม่ก็ดีเหมือนกันนะ ปลาซิวด้วย โอ้ยังจะสูบอีกเหรอ มันดังแอดออดแอดออดแล้วนะสูบอ่ะ
จุ
ใช่จะพังแล้ว
ไม่ใช่ทั้งคืน
ทั้งคืน
มันก็เหนื่อยเหมือนคนนั่นแหละ ใช้แรงอะไรใช้ไม่ดู กุ้ง
ใส่ตอนเช้าก็เอาปลาซิว
ตัวใหญ่แท้
นมยังเหลืออยู่
ตัวใหญ่จนเนาะ
กุ้งตัวใหญ่เกินก็ไม่ดีแล้ว
เขาบอกว่ากินกลัวมันปักเหงือกกินกุ้งยังไงให้ปักเหงือกเหรอ ไปถือไป
เหมือนอยากใช้อ่ะ
<coughs>
ทำไมถูกแต่กุ้ง
โดนไหม เอาก็ใส่เอากุ้งตัวพี่ ไม่ดีใจเต้
โอ้พัง เสียงรถไถ ดองร้องอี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  โน่ ให้เอาปลาซิว
กลางวันปลาซิวเขา
ก็ได้วันละ100อยู่นะเนาะ120ถึง
มันอยากนอนแล้วมั้ง ไป
ปลูกน้อย อันนี้ถือว่าปลูกน้อย
ดูดูดู กุ้งหกหมด
ตกน้ำเลย
ตาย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  หกหมดเลย เนี่ยข้างบนนะเนี่ยเห็นไหม กองไม้เนี่ยดู
เหลือนิดเดียว
ไปทำอะไรโต๊ะขาลอยขาอ่อน ไหน
เหลือนิดเดียว อะไรวะ
ได้แล้วเอามาเททิ้ง
ดูมันไม่เข้าจ้ะ
ไหน มันก็เข้าแต่มันไม่เข้า
เข้าน้อยมาก ทีนี้ เป็นไรอย่างนั้น
<laughs> กุ้งมาเททิ้งหมด
มันลื่นนะ ตอบก่อนก็ได้
เป็นจะ
ไป น้ำแห้งกว่านี้เดี๋ยวก็เข้าอีกแหละ คนสูบไม่ดูสูบเนาะ สูบไม่หมุน น้ำไม่ออก
เอามันก็ข้างล่างมัน มีอะไรเข้าไป
ทางกลับแล้วนะ ไปตัดข้าวอีกเหมือนเดิม มือนี่เอาให้เสร็จ วันนี้แหละร้อนอ่ะ
มันมีเมฆ
ไหน ดูหน่อย โอ้โห พี่น้อง หัวอาหารล้วนๆ <laughs> ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเหมือนเดิมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับพี่น้อง